ไอ้เหี้ยงงอยู่ดีๆกดชัตเตอร์ไม่ลง
เอา
เกิดอะไรขึ้นวะ
การ์ดหรือเปล่านะ
ไม่รู้ว่ะ
เอาเลยเลยนะ โอ้ย พี่วุฒิ ผมฝากไลฟ์แป๊บนึงผมแกะหูฟังก่อน
อะไรนะ
ผมแกะหูฟังแป๊บ สวัสดีครับผมกิตติพันธภาคผู้สื่อข่าวจากประชาไทนะครับผม วันนี้กลุ่มนักศึกษาและประชาชนนะครับมาร่วมแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ที่บริเวณหอศิลป์นะครับ เมื่อสักครู่นี้ ได้เจ้าหน้าที่ได้มีการมา น่าจะขอ เลื่อนสถานที่ออกมาข้างหน้านะฮะ แล้วก็กลุ่มนักศึกษาได้มีการจัดตั้งหุ่น แล้วก็มีป้ายข้อความต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่ามีป้ายอะไรบ้างนะครับ เป็นลักษณะหุ่นที่มีป้ายแขวน มีข้อความว่าเอาเคอร์ฟิวคืนไปเอาค่าเทอมคืนมา No CPTPP Hashtag ยกเลิกพรกฉุกเฉินนะครับแล้วก็มีหน้า นักการเมืองท่านหนึ่ง สมคิด แล้วก็มีหน้าพลเอกอภิรักษ์นะครับ เรียกร้องปฏิรูปกองทัพแต่สิ่งที่ได้รับ คือพรกฉุกเฉินแล้วก็มี Hashtag Save หมู่อาร์ม Hashtag ยกเลิกพรกฉุกเฉิน วุฒิ ปริญญาสถานะว่างงานสาเหตุพรกฉุกเฉินแฮชแท็กพรกฉุกเฉิน อันต่อไปเป็นบิ๊กป้อมนะครับมีนาฬิกาแขวนอยู่ที่บนหุ่นประมาณ6ชิ้นนะครับมีข้อความว่าหนูไม่รู้หนูไม่รู้ยกเลิกพรกฉุกเฉินสิเดี๋ยวรู้เลยแฮชแท็กยกเลิกพรกฉุกเฉินนะครับ ไม่มีจะแดกแล้วโว้ย อันต่อมาเป็นมีพรกฉุกเฉินทำไมในเมื่อใช้พรบโรคติดต่อได้ แล้วก็มีสัญลักษณ์กาชาดนะครับ อันต่อมาครับผมเป็นอุ้มหายไม่ควรเกิดขึ้นไม่ว่ากับใครนะครับเป็นหน้าวันเฉลิม นะครับ มีโปสเตอร์จากมูลนิธิกระจกเงาด้วยนะครับ แล้วก็มีโปสเตอร์ผู้สูญหายที่ขัดแย้งกับ รัฐนะครับ โอ้ย ซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีวันเฉลิมอยู่ด้วยนะครับผม รายชื่อของผู้สูญหายก็จะมีคุณเตียงสิริขันธ์หิยีสุหลงโตมีนาธนงโพอ่าน สมชายนีละภัยจิต กมลเหล่าโสภาพันธ์พรจีรักจงเจริญ เด่นคำแหล อธิพลสุขแป้น วุฒิพงศ์ กชธรรมคุณสุรชัยด่านวัฒนานุสรณ์ ชัชชาญ บุพาวันไกลเดช ลือเลิศชูชีพชีวสุดกฤษณะทัพไทยสยามธีรวุฒิและ วันเฉลิมสัตย์ศักดิ์สิทธิ์นะครับ แล้วก็มีแฮชแท็กวันเฉลิม อันต่อมาจะเป็นห้างเปิดโรงเรียนปิด โดยข้างหลังจะมีเจ้าหน้าที่ของทางหอศิลป์นะครับคอยดูอยู่ใกล้ๆ สำหรับวันเฉลิมนะครับคือ ผู้ลี้ภัยทางการเมืองชาวไทยนะครับที่ถูกลักพาตัวถูกอุ้มหายที่กรุงพนมเปญเมื่อวันที่ 4 เมื่อเย็นวันที่ 4 นะครับ วันเฉลิมก็เป็นผู้ลี้ภัยชาวไทย ที่ถูกเรียกตัวไปเมื่อหลังรัฐประหารปี 57 นะครับแต่ว่าเขาไม่ได้ไปรายงานตัวจึงถูก หมายเรียกจากทางเจ้าหน้าที่คสช. ในข้อหาฝ่าฝืนคำสั่งของคสช.นะครับ ซึ่งหลังจากที่ วันเฉลิมได้ หายตัวไปเมื่อวันที่ 4 ก็ได้เกิดแฮชแท็ก ทันทีขึ้นเทรนนะครับอันดับ 1 Save วันเฉลิมแล้วก็ RIP วันเฉลิมนะครับ บริเวณด้านข้างก็จะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจ จำนวน2นาย คอยประกบอยู่ข้างๆนะครับ
วันนี้เราจะต้องคุยกันท่านใดอะครับ หอศิลป์ครับ ครับ สวัสดีครับอันนี้พี่เป็น
ขณะนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่จากหอศิลป์แล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจประมาณ2นายนะครับแล้วก็นอกเครื่องแบบอีกประมาณ 1-2 นายเข้ามาพูดคุยกับทาง นักศึกษาผู้จัดงานกิจกรรม นี้นะครับ
หลังเส้นแดงนะครับ ทีนี้ อันนี้ผมในฐานะหอศิลป์นะครับแจ้งไว้ก่อนว่าถ้าหลังเส้นแดงเนี้ย ข้างหน้าเนี้ยก็จะเป็นส่วนของเทศกิจ อันนี้ก็ไม่เกี่ยวกับหอศิลป์ นะครับแล้วก็ ตอนที่รถเข้ามาจอด รถอปทอะไรสักอย่างผมเคยถามแล้วว่าอันนี้เอามาส่งงานศิลปะหรือเปล่า ซึ่งแกบอกว่าเอามาส่งงานศิลปะผมก็เลยให้จอด ถูกไหมครับแต่คราวนี้ก็อันนี้ก็พี่ก็ รับผิดชอบต่อนะครับ โอเค แจ้งให้ทราบก่อน ครับ
เขาบอกว่า ก็คือไอ้ตรงเนี้ยหลัง หมายถึงที่เรายืนอยู่ฝั่งเนี้ยหลังเส้นเนี้ยเป็นของเทศกิจกทม แต่ถ้าไปฝั่งนู้นเป็นของหอศิลป์ซึ่งหอศิลป์เนี่ยวิธีการใช้ก็คือไม่ให้ใช้ ก็คือห้ามล้ำไปหลัง ไม่งั้นอยากเข้ามาได้แต่อยู่ตรงเนี้ย
ไม่เป็นรถของเทศกิจก็ใช้ไม่ได้ทั้งคู่เหมือนกัน
ก็เทศกิจเดี๋ยวเขาคงมาไล่ตามกระบวนการ เพราะมันบอกว่าไอ้หลังเส้นคือของกทม ก็คือถ้าอยู่ตรงนี้ก็หมายความว่าใช้ได้เลย
ซึ่งเมื่อทาง สักครู่นะครับได้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาพูดคุยร่วมกับเจ้าหน้าที่ของทางหอศิลป์นะครับว่า มาแจ้งว่าถ้าเกิด อยู่หลังจากบริเวณเส้นสีแดงนี้มานะครับผมถมมาตรงบริเวณนี้ก็จะเป็น พื้นที่ของทางเทศกิจนะครับแต่หากเป็นพื้นที่ข้างในเส้นแดงนะครับก็จะเป็นพื้นที่ของทางหอศิลป์ นะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าทางนักศึกษาจะมีการ จัดการอย่างไรต่อนะครับ
พี่ขอเบอร์โทรหน่อย ไอ้พอเลย
อ๋ออันนั้นคือน้องพลพครับผม ใส่
พวกไอ้ สส นี่หว่า
มันโลมานะ
ได้
ออกมาแล้วพี่
ไอ อ๋อเรามาสองกลุ่มมาด้วยกัน
ใช่ครับ
อ่ะแล้วหุ่นพวกเนี้ยเราจะทำเองใช่ป่ะ
ทำเองครับพี่ ครับ
ส่วนของแล้วส่วนน้องคนนี้ก็ทำหุ่นด้วย ก็เนี่ยครับอ๋อประสานกันมา แต่มันเป็นสองกลุ่มร่วมด้วยกัน
เดี๋ยวตามผมก็ได้
พออะไรนะ แล้วเบลนักข่าวทำข่าวแล้วจะมูอ๋อ
ข่าวอยู่
สำหรับวันเฉลิมนะครับก็ได้สูญหายตัวไปจากการถูกอุ้มนะครับที่กรุงพนมเปญ เมื่อวันที่ 4 มิถุนายนนะครับ ก็เป็นเวลากว่า 3 วันแล้วนะฮะที่วันเฉลิม ได้ถูก อุ้มหายไป
พลพ
เดี๋ยวป่ะไอ้เหี้ยแล้วเขาลงจากรถมาต่อยเอาต่อยเอาทำไง ไม่ต้องไปดูวิ่งเองตรงไหนเขาเข้าไปไม่รู้ เราต้องดูแล
ขณะนี้ได้มีเจ้าหน้าที่นะครับได้มาขอข้อมูลส่วนตัวกับทางนักศึกษานะครับ แต่ทางนักศึกษาได้ปฏิเสธการให้ข้อมูลนะฮะ
สิ่งที่พรกฉุกเฉินทำให้เงียบส่งหุ่นไล่กากลาง
เดี๋ยวขอสัมภาษณ์หน่อยนะจากประชาไทยนักข่าวนะครับ
ครับผม
อยากถามว่าวันนี้มาทำกิจกรรมอะไรยังไงบ้างครับ
ครับก็เป็นกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์ครับ คือเพื่อสื่อสารสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมไทยครับ ที่ถูกทำให้เงียบโดยพรกฉุกเฉินไม่ว่าจะเป็นประเด็นต่างๆแล้วอย่างประเด็นล่าสุดก็มีการอุ้มหายครับผู้ลี้ภัยทางการเมืองอันนี้ก็ถูกทำให้ ผู้พิทักษ์สิทธิมนุษยชนหลายคนไม่สามารถออกมาพูดอะไรได้เพราะว่าติดในสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับว่าแล้วรัฐบาลใช้อำนาจ ที่ผ่านมารัฐบาลใช้อำนาจเพื่อสกัดกั้นผู้เห็นต่างทางการเมืองครับ เราก็พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าพรกฉุกเฉินไม่ได้มีไว้ใช้เพื่อป้องกันโรคระบาดเราจึงมาวันนี้เพื่อเรียกร้องให้มีการยกเลิก พรกฉุกเฉินแล้วก็กลับไปใช้กฎหมายปกติเพราะเราเชื่อว่าประชาชนสามารถ รับมือกับโรคระบาดแล้วก็วิถีชีวิตใหม่ได้ดีกว่ารัฐบาลที่ผ่านมาครับผม
ครับผมแล้วเห็นมีข้อความเกี่ยวกับวันเฉลิมครับมันยังไงบ้างครับ
ใช่ครับก็คือเป็นประเด็นที่เกิดขึ้น ในสังคมไทยณตอนนี้ครับแต่ถูกทำให้เงียบโดยพรกฉุกเฉินถึงแม้ว่าในโซเชียล media จะมีการพูดถึงแต่ข้างนอกอย่างที่ผ่านมาก็มีกลุ่มนักศึกษามาจัดกิจกรรมเพื่อเรียกร้องให้คุณวันเฉลิมก็มีตำรวจมาแจ้ง อะไรหลายอย่างครับ ทำให้ เราเห็นว่าพรกฉุกเฉินเนี่ยเป็นตัวขัดขวางการตามหาคุณวันเฉลิมด้วยเหมือนกัน เพราะว่ารัฐบาลจำเป็นต้องยกเลิกเพื่อให้ภาคประชาชน หรือว่าประชาสังคมได้เข้าไปตรวจสอบเรื่องนี้แล้วก็รัฐสภาได้เข้าไปตรวจสอบเรื่องนี้โดยตรงครับ เพราะว่าเป็นประเด็นร้อนแล้วก็เป็นความปลอดภัยของคุณวันเฉลิมด้วยครับ
แล้วเมื่อสักครู่นี้เหมือนจะมีเจ้าหน้าที่เข้ามาพูดคุยช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่ามีการพูดคุยอะไรกันบ้าง
ครับก็มีทางเจ้าหน้าที่หอศิลป์เข้ามาชี้แจงว่าภายหลังเส้นแดงด้านหลังเนี่ยครับเป็นพื้นที่ของหอศิลป์ต้องขออนุญาตก่อนใช้เราก็เลยขยับออกมาซึ่งเป็นพื้นที่ของกรุงเทพมหานครและเทศกิจนะครับ ครับส่วนก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจมาติดต่อสอบถามเหมือนกันก็สอบถามว่าชื่ออะไรยังไงบ้างครับ
แล้วมีการพูดคุยอะไรอีกบ้างครับได้ข่าวว่าเมื่อกี้มีการขอข้อมูลส่วนตัว
ใช่ครับก็มีการขอข้อมูลตั้งหลายคนยังเป็นนักศึกษาอยู่ครับ ครับผม
ทางเราได้ให้ไหมครับ
ก็ผมไม่ได้ให้ไปครับแต่ต้องคุยกันก่อนว่าถ้ามีการให้อาจจะต้องตรวจสอบกันหน่อยว่าเขาเป็นใครอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ
ขอบคุณมากครับผม
ครับ ครับ
เมื่อสักครู่นี้นะฮะก็ได้คุยกับทางนักศึกษานะครับผมผู้จัดงานในวันนี้นะฮะก็ได้ พูดเกี่ยวกับเรื่องของพรกฉุกเฉินนะครับผม ที่บังคับใช้มาเกือบกว่า2 เดือนครึ่งแล้วนะครับผม แล้วก็ได้แจ้งว่ามีการรายงาน มีเจ้าหน้าที่มาขอข้อมูลส่วนตัวนะครับ
ไม่พอแล้ว
ซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่ก็ได้ ขอความร่วมมือให้กลุ่มนักศึกษาได้หยุดยุติการจัดกิจกรรม ทันทีในขณะนี้แล้วนะครับ
มากันยังไงอ่ะ เนี่ย ไม่มา
ก็บริเวณดังกล่าวบริเวณนี้นะฮะก็ได้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจในเครื่องแบบ2นายประมาณ2นายนะฮะแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจนอกเครื่องแบบประมาณ 2-3 นายถึง5นายเลยนะครับผมที่ ได้มาสำรวจกิจกรรมดังกล่าวนะครับแล้วก็เมื่อสักครู่นี้ก็มีการแจ้งนักศึกษาว่าให้ยุติการจัดกิจกรรม ทันทีเลยนะครับ สำหรับวันเฉลิมนะฮะก็ได้ถูกอุ้มสูญหายเมื่อวันที่ 4 มิถุนายนนะครับผมก็เป็นเวลากว่า 3 วันแล้วนะฮะที่ยังไม่มีวี่แววในข้อมูลในการ สืบค้น เป็นด้วย สืบค้นข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ การหายตัวไปของวันเฉลิมนะครับ เพื่อนช่วยจับ ขณะนี้ก็มีนักศึกษาได้ยกหุ่นในกิจกรรมดังกล่าวออกไปแล้วนะครับ2ตัวก็ยังคง มีอยู่ครับ โดยมีเจ้าหน้าที่นอกเครื่องแบบติดตามประกบไปด้วยนะครับ ทางกลุ่มนักศึกษาผู้จัดงานนะครับก็ได้ยกหุ่นทั้งหมด ออกจากบริเวณพื้นที่กิจกรรมดังกล่าวแล้วนะครับผม น่าจะสืบเนื่องจากการทักท้วงของทางเจ้าหน้าที่นะครับว่าให้ยุติการจัดกิจกรรมดังกล่าวขึ้นนะครับ ก็ได้ยกหุ่น มาบริเวณทางด้านหลังของทางหอศิลป์นะครับ และมีเจ้าหน้าที่ตำรวจติดตามอยู่ไม่ห่าง
อยากเห็นทะเบียน อยากให้
ขณะนี้ก็ได้มีเจ้าหน้าที่ นอกเครื่องแบบนะฮะก็ได้มาตรงจุดหลังหอศิลป์นะครับได้มี การเข้ามาตรวจสอบดูแล กับกลุ่มนักศึกษาที่เข้ามาทำกิจกรรมนะครับ เป็นจำนวนกว่า10 นายนะครับ กลุ่มนักศึกษาดังกล่าวนะฮะก็ได้จัดเก็บหุ่นเข้า รถบรรทุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็น่าจะเดินทางกลับ แยกย้ายกันกลับแล้วนะฮะ ก็ได้มีเจ้าหน้าที่นอกเครื่องแบบนะฮะก็ยังได้พูดคุย กับกลุ่มนักศึกษา ดังกล่าวอยู่นะฮะแม้กิจกรรมจะจบลงไปแล้วนะครับ สำหรับกิจกรรมในวันนี้ก็ได้จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมกิติพันธภาคผู้สื่อข่าวจากประชาไทยนะครับจบการไลฟ์เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ